ระบบการบริการ องค์ประกอบของระบบการบริการประกอบด้วย ผู้รับบริการหรือลูกค้า หากจำแนกโดยยึดพฤติกรรมของผู้รับบริการเป็นหลัก แบ่งเป็น 3 ประเภทดังนี้ ประเภทลงทุนคุ้มค่า เป็นลูกค้าที่ชอบเรียกร้องและเปลี่ยนใจง่าย ประเภทนิยมตนเอง เป็นลูกค้าที่ชอบให้ผู้อื่นเห็นว่าตนสำคัญ ประเภทชอบความสะดวกสบาย เป็นลูกค้าที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และยินดีจ่ายเงินสำหรับค่าบริการเพื่อความสะดวกต่างๆ ผู้ปฏิบัติงานบริการ ผลิตภัณฑ์บริการ สภาพแวดล้อมของการบริการ 1. สภาพแวดล้อมภายนอก 2. สภาพแวดล้อมภายใน เพื่อให้เข้าใจโครงสร้างของระบบการบริการมากขึ้น นี่คือโครงสร้างของระบบการบริการต่างๆ บริษัทสายการบิน โรงแรม